สวัสดีค่ะ Eve imfly Studio นะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งค่ะ ในหัวข้อที่ Eve อยากมาแชร์นะคะ ที่ชื่อว่า เจ็ด ข้อที่ทุกคนควรรู้นะคะ ก่อนมาเข้าคลาส Aerial ครั้งแรกค่ะ หลายคนสงสัยมากเลยว่าหูยเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจยังไงนะคะ วันนี้อีฟมีมาแชร์ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ทุกคนจะต้องนอนหลับมาให้เพียงพอนะคะ คือคืนก่อนหน้าเนี่ยควรจะรู้สึกว่าเราพักผ่อนได้เต็มอิ่ม ไม่รู้สึกว่าโอ๊ยไปปาร์ตี้แฮงก์มา หรือว่าทำงานหนักนอนน้อยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยในวันที่มาเข้าคลาสค่ะ เราจะรู้สึกเวียนหัว แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อทำอะไรร่างกายเราก็ไม่มีแรงเลย จะยกตัวก็ก็ไม่ไหวหายใจก็ไม่ดีเกร็งหน้าท้องก็ไม่ได้ แล้วเราจะรู้สึกเฟลนะคะกับการมาเรียนเข้าคลาสในครั้งแรกค่ะ ข้อที่สองค่ะ เรื่องการกิน บางคนรู้สึกว่า โอ้โหทำไมครูขาเวลาห้อยหัวแล้วมันผะอืดผะอมเหมือนอยากจะแบบอาเจียนออกมาจังเลยอะคะ บางทีอีฟก็ถามว่า อ้าว แล้วกินข้าวมาแล้วหรือยังคะ หรือว่าหิวเกินไปอิ่มเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้ท้องว่างประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้าคลาสนะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกเวียนหัวหรือว่าผะอืดผะอมเวลาที่เราห้อยหัวหรือว่าเล่นท่าค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือเราจะต้องไม่กังวลจนเกินไป บางคนกลัวว่า เอ๊ะ เราจะปลอดภัยไหม เหมือนคิดเยอะ คิดมากไปหมดเลยว่านั่งบนผ้าแบบนี้ เราอาจจะมีน้ำหนักเยอะหรือเปล่า ผ้าจะรับน้ำหนักเราได้เยอะไหม แล้วเราห้อยหัวไปเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า ครูจะดูแลเราทั่วถึงไหม ด้วยข้อแพนิคต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราเวลาเล่นคลาสแล้วเราจะรู้สึกว่าไม่มีความสุข มันเหมือนมีมี barrier หรือว่ามีมีอะไรบางอย่างมาคั่นกลางระหว่างครูกับเรานะคะ ทำให้เราเวลาเราเรียนเราจะรู้สึกว่าไม่สนุก แล้วก็ไม่เพลิดเพลิน ทำให้เรียนเนี่ยบางทีอาจจะเครียดกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นทำใจสบายๆ แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องอะไรต่างๆในคลาส เพราะคุณครูจะดูแลเราอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วค่ะ ในส่วนข้อที่สี่นะคะในเรื่องของเสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าบางคนสงสัยว่าครูคะจะต้องใส่กางเกงวอร์มมาได้ไหมคะ หรือว่าชุดวิ่งที่ที่วิ่งอยู่ที่บ้านได้ไหมอีฟแนะนำเลยนะคะสำหรับกางเกงเนี่ยสำคัญมากควรจะเป็นกางเกงเลกกิ้งขายาวนะคะสำหรับครั้งแรกเลย เพราะว่าผ้าเนี่ยด้วยความที่เราไม่เคยเล่นกับเขามาก่อนผ้าอาจจะรัดขาตัวเองทำให้เป็นรอยช้ำได้ ซึ่งเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกตินะคะ ในส่วนของเสื้อเนี่ยอีฟอยากให้ใส่เสื้อที่มีแขนมาก่อนในครั้งแรกๆ จะแขนสั้นแขนยาวก็ได้ เพราะว่าเวลาเราใช้มือค่ะ บางทีผ้าจะไปบาด แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามแต่งตัวให้ สบายๆ แล้วก็ไม่โป๊จนเกินไปในครั้งแรกนะคะ แต่พอเราเริ่มชินปุ๊บ ทีนี้อยากจะใส่อะไรใส่เลยค่ะ เอาที่เรามั่นใจแล้วเรารู้สึกว่าเราสวยที่สุดนะ ในส่วนของกางเกงอีฟขอ add นิดนึง ในช่วงที่อีฟเรียนแรกๆเนี่ยอีฟก็จะไปดูกางเกงเลกกิ้งที่เหมือนเหมือนเวลาใส่เวลาตอนขึ้นเครื่องบิน ตอนนอน ตอนเดินทางอะไรเงี้ย เพราะเราจะรู้สึกสบาย แต่ให้ระวังมากๆนะคะ ให้แอบยืดกางเกงเขาดูก่อน แล้วส่องดูว่ามันแสงผ่านไหม ถ้าแสงผ่านปุ๊บ แสดงว่าเวลาเราเล่นเนี่ย เราจะต้องโป๊แน่นอนนะคะ เพราะว่าบางทีเราห้อยหัวเรากางขา เราแยกขาออกอย่างเงี้ย มันทำให้เราเห็น เครื่องในได้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูเนื้อผ้าให้ดี ให้ใส่กระชับสบายและไม่บางจนเกินไปนะคะ โอเค แล้ว add นิดนึงในส่วนของเครื่องประดับค่ะ บางคนใส่ตุ้มหู ใส่แหวน ใส่อะไรอย่างเงี้ย อีฟแนะนำให้ถอดก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเรานอนในผ้า หรือว่าเอาเอาหูไปพิงกับผ้า หรือว่าหน้าอกไปพิงเงี้ยค่ะ บางทีก้านตุ้มหูหรือว่าแหวนเราเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวผ้าได้นะคะ แล้วจังหวะเราไม่รู้ตัว แล้วเวลาเราแบบเปลี่ยนผ้าอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บ หูแบบ ฉีกหรือว่ามีแผลโดยที่เราไม่ได้ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ระวังนิดหนึ่งนะคะ ข้อที่ห้าครูคะหนูจำเป็นต้องมีพื้นฐานใดๆมาก่อนไหมคะ เพราะหนูตัวตึงมาก หนูไม่ออกกำลังกายเลย หนูจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย อันนี้บอกเลยนะคะว่าแม้ว่าคุณจะเป็นนักวิ่งที่แข็งแรง ปีนผาได้อย่างเลิศหรู หรือว่าเป็นโยคะที่ตัวอ่อนสุด สุดท้ายทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์พร้อมๆกันทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีข้อได้เปรียบ เช่น เราอาจจะตัวอ่อนกว่าเพื่อน เราอาจจะใช้หน้าท้องได้ดีกว่าเพื่อน เราอาจจะดูขาสวยกว่าเพื่อน แต่สุดท้ายแล้วค่ะ ในการขึ้นท่าอะไรใดก็แล้วแต่จะต้องใช้เทคนิคใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล เรามาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ข้อที่ หก อีฟแนะนำให้หายใจเข้าออกลึกๆตลอดเวลาที่เรียนนะคะ เพราะมันจะทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาห้อยหัวค่ะ เราจะได้ไม่วูบนะ เพราะว่าทุกคนไม่มีการใครที่จะมาเคยทำท่าหรือว่าออกกำลังกายกับผ้ามาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว motion ต่างๆค่ะ การเคลื่อนไหวของผ้ามันอาจจะทำให้เราเวียนหัวได้ ซึ่งการเวียนหัวนั้นนะบางทีอาจจะเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าเราลืมหายใจนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยบางคนอาจจะลืมคิดไปเลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาห้อยหัวเนี่ยอีฟจะเตือนนักเรียนตลอดว่าค่อยๆลง ค่อยๆหายใจ make sure ว่าโอเค อยู่หายใจในทุกขณะเนาะ ไม่ได้กลั้นหายใจอยู่ เวลาขึ้นก็ขึ้นช้าๆ เพื่อให้คลาสแรกเนี่ยเราผ่านไปอย่างราบรื่น แล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่า side effect ใดๆนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ เจ็ด ค่ะ เราจะต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองให้เป็นค่ะ อันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยในมุมมองของอีฟนะคะ แปลว่าเราจะต้องไม่ฝืนร่างกายเราจนเกินไปนะคะ บางทีครูพูดว่าโอเค จะต้องยกขาอย่างนั้นสิ จะต้องแยกขาอย่างนี้สิ ยืดตัวอย่างนี้สิ แต่ร่างกายเราเรารู้ดีที่สุดเนาะว่าครูขาหนูไปไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้คือสุดของหนูแล้วในวันแรกแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วให้ฟังตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอีกกรณีหนึ่งคือให้ฟังครูให้ละเอียดให้ชัดเจนในทุกขั้นทุกตอน และเราจะไม่แอบทำลับหลังครูนะคะ อย่างเช่นครูเดินไปมุมซ้าย อุ้ยหนูว่าหนูมั่นใจหนูขอทำก่อนล่วงหน้าไปก่อนเลยบางทีเราอาจจะลืมขั้นตอน detail เล็กๆไปทำให้เราเกิดความอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อีฟถือว่าสำคัญที่สุด เพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็เรียนแล้วรู้สึกสนุกเพลิดเพลิน ไม่รู้สึกกังวล ไม่รู้สึกว่าอุ๊ยเราจะตกท่าไหม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ให้ฟังเสียงร่างกายตัวเองมากกว่าฟังเสียงคุณครูในครั้งแรกที่เรียนค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือ เจ็ด ข้อนะคะที่อีฟอยากจะแนะนำสำหรับคนที่อยากเรียนคลาส Aerial เป็นครั้งแรก แล้วก็ยังสองจิตสองใจอยู่ว่าเอ๊ะจะเหมาะกับเราไหม จะดีหรือเปล่า เราจะปลอดภัยไหม เราจะหนักไปสำหรับกีฬาประเภทนี้ไหม เอาเป็นว่าของอย่างนี้ต้องลองนะคะ ลองกับตัวเองแล้วจะรู้ค่ะ แต่ถ้าว่ารู้ เจ็ด ข้อนี้แล้ว aware ไว้ในใจนะคะ อีฟเชื่อว่าคลาสแรกของทุกคนจะต้องสนุกและก็ราบรื่นและมีติดใจอย่างแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้อีฟมาแชร์คอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้เนาะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็ฝากติชมคอมเมนต์อีฟมาด้วยนะคะ ว่าอยากให้อีฟมาแชร์คอนเทนต์อะไรในครั้งต่อๆไปค่ะ